3 1 2 3ครับ
จ้ะช่วยเก็บภาพ
เล่นเฉยๆร้อย
ไม่นับไม่นับ
ใช่มันเยอะมันเยอะ
ก็เช้าหมดเลย
ก่อนบ่ายอ่ะ ไหนอยู่ใช่ มีอะไรใหม่ๆอัปเดตแล้วบ้างไหม
โอเคคัดค่ะ
เดี๋ยวนี้เถียง
พี่แอนทองสุกปะคะ
โดยตาเนื้อออมอาจจะสวยกว่าพี่ แต่ถ้าในไอจีพี่สวยกว่าออมแน่นอน
อ๋อ
เข้าใจที่พูดใช่ป่ะมองอย่างเงี้ย
แล้วใส่
อ่ะคุณใส่อย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็ยึกยักยึกยัก
เออ
คุณส่องกันเองในนี้เห็นกัน
เออจริงด้วย
อยู่นะ
กล้องไม่ทันงงแล้วนะคะ นิ่มมาก
1 2 3ครับสวยครับ
ดูซูมซูมคุณมาดู
พี่เหยียบตอนไหนกัน
ไม่ แล้วก็แบบเอียงตัวไปแล้วเลย
ใช่ใช่ หา5 4 3 2คุณชอบเท็กซ์
ช็อกโกแลตที่ดูไบ
เรื่องศึกษาเลยได้ไหมเราเป็น สวยมากเลย
สวัสดีครับ คุณแม่ คุณแม่จะมาจับมีนทำไม อะไรอย่างเงี้ย
ผม1 2 3ครับ
ตลกอ่ะ
Styler behind the styler.